จิ้นได้ไหมเกรท วรินทรหย่อนภาพคู่หนุ่มหล่อช็อตมองตาหวานซึ้ง สนุกสนานกันสุดๆ เมื่อเหล่าแก๊งพระเอกคนดีที่ไหนควงแฟนสาวบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนถึงเกาหลีใต้ พร้อมทำคลิปทำคอนเทนต์ป่วนๆฮาๆมาฝากแฟนคลับให้ติดตามกัน ผ่านช่อง YouTube คนดีที่ไหน ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์คือโมเมนต์ที่หนุ่มๆ ไปถ่ายสติกเกอร์ในย่านฮงแด งานนี้บอกเลยว่าฮาจนกรามค้างกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดหนุ่มเกรท วรินทรได้เผยภาพน่ารักน่ารักกับพระเอกอาเล็ก ธีรเดชและบอยปกรณ์พร้อมแคปชั่นระบุว่าเพื่อความบันเทิงทั้งนั้นอ่ะ #ตู้สติกเกอร์ฮงแด #คนดีที่ไหนทำเอานางเอกโบเมลดายังต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าเฮไอเสื้อดำสองคนแปลกๆนะ